สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Thai Wife in Malaysia ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปทำเต้าหู้หมูสับผัดใส่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูในส่วนวัตถุดิบนะคะ วันนี้ก็จะเตรียมเป็นหมูสับค่ะ เต้าหู้ไข่ค่ะ ขิงค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะทำการหั่นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะในส่วนของต้นหอมก็หั่นเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำการหั่นเต้าหู้กันเลยค่ะ เต้าหู้ก็จะหั่นให้เป็นชิ้นกลมๆพอดีคำเลยนะคะในส่วนของเต้าหู้ก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำการหั่นขิงกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการปอกเปลือกขิงกันก่อนเลยนะคะ พอปอกเปลือกขิงเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทำการหั่นค่ะ เพื่อนๆก็สามารถหั่นตามวิดีโอได้เลยค่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมกระเทียมค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็จะนำกระเทียมลงไปสับค่ะกระเทียมของเราก็สับละเอียดได้ที่แล้วค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเตรียมนำเต้าหู้ลงไปทอดกันเลยนะคะ ก่อนที่จะนำเต้าหู้ไปทอดเดี๋ยวเราก็จะเอาเต้าหู้มาชุบแป้งข้าวโพดค่ะ เพื่อที่จะเวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นมากนั่นเองค่ะ ทำแบบนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ในส่วนของเต้าหู้เราก็ชุบแป้งทั่วแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำการตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ อันดับแรกค่ะ เปิดไฟให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันของเราร้อนได้ที่ค่ะ ต่อไปเราใส่เต้าหู้ลงไป เราจะลด ไฟไปเป็นไฟกลางเลยนะคะ เต้าหู้ของเราด้านแรกสุกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้เต้าหู้เขาสุกทั่วกันนั่นเองค่ะ พอทอดไปได้สักพักเต้าหู้ของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะตักเอาเต้าหู้ไปสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะ ในส่วนของเต้าหู้เหลืองสวยน่าทานมากเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตั้งกระทะ ให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอกระทะเราร้อนได้ที่เดี๋ยวเราก็จะทำการผัดขิงกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของขิงก็ผัดจนสุกได้ที่แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำกระเทียมลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เหลืองได้ที่เลยนะคะ พอทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำหมูสับลงไปผัดได้เลยค่ะ หมูสับก็จะผัดให้สุกเลยนะคะ พอทำการผัดหมูสับจนสุกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นที่เราหั่นเตรียมไว้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการปรุงกันเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยขาวค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ พอผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วทำการชิมค่ะ รสชาติก็จะหวานนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมดีค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาเต้าหู้ลงไปผัด ให้เข้ากันกับตัวเครื่องที่เราผัดเตรียมไว้เลยนะคะ พอผัดไปสักพักเต้าหู้เขาก็จะดูดเอาน้ำซอสไปเคลือบที่ตัวค่ะ เวลาทานก็รสชาติเต้าหู้ก็จะมีรสชาติที่อร่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆรับชมวิดีโอนี้จนถึงตอนนี้แล้ว เราเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ค่อนข้างที่จะทำง่ายค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำให้คนที่บ้านทานดูนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้เห็นก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ